อย่าแกล้งกัน
ไอ้เหนือ
ไอ้เหนือไอ้เฮียมึงจะเล่นเฮียอะไรเนี่ย
นี่ไง
ไอ้จะซ่อมอะไรไหมคะ ในแลนด์ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะรอโดนนั้นด้วยนะ
เอาเราไป
ไปก่อนเลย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 ไปเลยพี่เดี๋ยวตามไปไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เอาข้างหลังอ่ะอิมบารัสอ่ะอิมบารัสอ่ะ
ข้างหลังข้างหลังเนี่ย
เข้ามาในเขตละเอาไปเอาไปค่ะเอาไป
ออกก่อนไหมครับออกก่อนไหมครับออกก่อนไหมครับ
ชนน้องเข้าไปชนน้องเข้าไป
เออกูกูเนี่ยพวกมึงคุกเนี่ยแต่กูเนี่ยอยู่นอกคุกไอ้เหี้ย
อิมาละอิมาละง่ายสุดอิมาละง่ายสุดที่บอกไปเยอะ
พี่ขอบต้นแรงๆชนดิพี่
ต้นไม้ใกล้ฟังแล้วพี่ มาแล้วมาแล้ว
อิมาละจะพังเนี่ย
ระวังแล้วระวังแล้ว ไม่ต้องระวังนะคะ
ไม่เกี่ยวออกไปหน่อยค่ะไม่เกี่ยวออกไปหน่อย
ลงแล้วครับ
พังแล้ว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  มาเย็นมาเย็น
พี่นนท์พี่นนท์
พี่มาเร็วพี่มาพี่มา
ดีๆนะพี่เพื่อนนะไม่ว่างนะ ไม่ไม่ทำให้ตัวเองว่างนะพี่
ตีนะคะ
ลงนะขอเลยไม่ลงนะ
ไปไปไปพี่ไปไปน้ำ
ไปน้ำดีไปน้ำไปน้ำไปน้ำเล่นดิเล่นดิเล่นดิเล่นเลยไม่ต้องรอเพื่อน
เดี๋ยวคนเดียวกันใจเย็น
ที่ let's go เคียวพี่เคียวพี่สวยช่วยดูด้วยเคียวของพี่สวยไหมเคียวพี่เคียวพี่สวยช่วยดูด้วยเคียวพี่ไม่เหมือนใครเคียวของพี่ดูดีน้องดูสิเหมาะมือไม่ใหญ่ไปเคียวของพี่ใช้ไหลถามใครใครก็ใช้แต่ไอเคียวเคียวพี่เคียวพี่สวยช่วยดูด้วยเคียวของพี่สวยไหมเคียวพี่เคียวพี่สวยช่วย
พี่ขอปล่อยพี่ขอปล่อยพี่ขอปล่อย
เคียวของพี่ดูดี
เล่นไปเล่นไปเล่น
ไม่ใหญ่ไปเคียวของพี่ใช้ไหลถามใครใครก็ใช้แต่ไอเคียว ต้องให้กูขึ้นเหรอหัวร้อนเลยพาขึ้นแล้วกูขอแบบใจถึงไม่ต้องดึงเดี๋ยวกูตึงเองในเวลาที่กูกดโซ่ไอ้พวกโง่แล้วกูขอเตือนโหเทพไม่มีใครเหมือนเคียวสวยในเวลาเคียวสวยเคียวสวยเคียวสวยโว้ยเคียวสวย
ปั๊มเพื่อนเลยไม่ต้องปั๊มเพื่อนเลยปั๊มเพื่อนเลย
สวยเคียวสวย
ที่นี่ไปไหนอะ
เคียวสวยเคียวสวยกูเคียวสวยโว้ยมึงก็เสียว
ปั๊มทำไมฮะ
คนก็เสียวเคียวก็สวยสาวคนสวยโว้ยสาวคนสวยเคียวก็สนเคียวคนสวยโว้ยเคียวสวยเคียวสวยกูเคียวสวยโว้ย
เพื่อนให้หมดเพื่อนให้หมดเพื่อนให้หมด
หัวร้อนเลยพาขึ้นแล้วกูขอแบบใจถึงไม่ต้องดึงเดี๋ยวกูตึงเองในเวลาที่กูกดโซ่ไอ้พวกโง่แล้วกูขอเตือนโหเทพไม่มีใครเหมือนเคียวสวยในเวลาลุย
พี่มองพี่มอง
พูดดีไม่ฟังใช่ไหมเห็นเคียวข้างหลังนี่ไหมต้องให้ใช้มันใช่ไหม
อย่าอุ้มมันปล่อยเลยปล่อยเลยชนะปล่อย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 
คิดให้ดีๆ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
รับรองได้เลยว่า
เดี๋ยวมาเผาต่อนะพี่
คงต้องสารไม่เคยยอมใครนะครับเอาสุด
เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
ต้องให้กูขึ้นเหรอ
ทรัพยากรมันต้องเล่นอย่างนี้ทรัพยากรน่ะเล่นอย่างนี้
ไม่ต้องดึงเดี๋ยวกูตึงเองในเวลาที่กูปลดโซ่ไอ้พวกโง่แล้วกูขอเตือนโหเทพไม่มีใครเหมือนเคียวสวยในเวลาลุย
เอางี้เอางี้เอางี้
อุ้มทิ้งมั้ง
เมื่อกี้บอกแล้วว่าอย่าว่าเซียนกันถ้างั้น โตโนเนดูแลเคสนี้ตามล่าทั้งเมืองเลยไปทั้งแก๊งเลยนะ
ได้ครับ
โอเค
ไม่เอาไม่ลากเราเล่นให้เขาเสียทรัพยากรครับ
ประกันนะ จะมาปรับดีใส่ความปราณีไหนกูไม่ให้ละกันว่ะ ถ้ามึงกล้าลองดีเดี๋ยวมึงโดนตีหากมึงตายฟรีกลายเป็นเจ้าที่อย่ามาฟ้องนี้ทำเป็นเปรี้ยวจี้เดี๋ยวมึงโดนตบอัดจนสลบจับเต็มระบบพูดอีกทีชัดว่ากูไม่ดีไม่ใช่แค่หน้าตาถ้ามึงแน่แค่ไหนมึงลองเสนอมาเดี๋ยวมึงรู้จักพาโบเอสโคบานัวเนี่ยกูพาขึ้นไม่ต้องร้องหาสิงโตนำโชคเอามึงโชคเลือดจาคอบจัดให้แบบโคตรเดือดตัดลำมองเหนือเอามาเลยเพื่อนใส่ไม่ต้องยั้งพังไม่ให้หมดขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสนุก
ธรรมดาห้าร้อย
มาแบบงงๆแต่มันทรงพลังนะฮะท่อนนี้ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ถ้าพร้อมแล้วเอา one two three let's go เคียวพี่เคียวพี่สวยช่วย
หมอถึงไหมครับที่สองคนครับ
สวยไหมเคียวพี่เคียวพี่สวยช่วยดูด้วย
หมอเกินครับผม
เหมือนใครเคียวของพี่ดูดีน้องดูสิเหมาะมือไม่ใหญ่ไป
ชุบเพื่อนให้หมดชุบเพื่อนให้หมดชุบเพื่อนให้หมด เอาไปทิ้ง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 
ของพี่สวยไหมเคียวพี่เคียวพี่สวยช่วยดูด้วยเคียวพี่ไม่เหมือนใครเคียวของพี่ดูดีน้องดูสิเหมาะมือไม่ใหญ่ไปเคียวของพี่ใช้ไหลถามใครใครก็ใช้แต่ได้
ขึ้นรถขึ้นรถเร็ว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 
ให้กูขึ้นเหรอ หัวร้อนเลยพาขึ้น
ใครไม่มีเพื่อนอ่ะใครแบบ
ถึงไม่ต้องดึงเดี๋ยวกูตึงเองในเวลาที่กูปลดโซ่ไอ้พวกโง่แล้วกูขอเตือนโหเทพไม่มีใครเหมือน
น้ำพี่น้
เคียวสวยเคียวสวยเคียวสวยโว้ยเคียวสวยเคียวสวยเคียวสวยโว้ยเคียวสวยเคียวสวยเคียวสวย
ำเต้ครับเธอ
ครับเธอ
เคียวสวยกูเคียวสวยโว้ยมึงก็เสียวกูก็เสียวทุกคนเสียวโว้ยคนก็เสียวเคียวก็สวยสาวคนสวย
จางเอาไปปล่อยอย่างก่อนหนึ่งดิ
ครับ
ไปปล่อยก่อนหนึ่ง ไปไป
กูเคียวสวยโว้ยมึงก็เสียวให้กูขึ้นหนอหัวร้อนเลยพาขึ้นแล้วกูขอแบบใจถึงไม่ต้องดึงเดี๋ยวกูตึงเองในเวลาที่เราโซ่พวกโง่แล้วกูขอเตือนโหเทพไม่มีใครเหมือนเคียวสวยในเวลาลุย
จางเร็ว อ่านดักแชท
เอานี้เลยพี่นี่ไปไกลได้อีกไหม มาพี่หนุ่มโอเค
เสร็จแล้วรวมโรงพยาบาลเลยบอกทุกคนเรียนโรงพยาบาลเลย
ยัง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 เขามีอันนี้ ตอนนี้เขาเตรียมมานี่อยู่เขาอยู่ถ้าพร้อมไปที่เดิม
เอางี้เอางี้
ใครไม่มีเพื่อนอ่ะใครแบบไม่มีเพื่อน
ที่บอกแล้วว่าอย่ามาเซียนกันถ้างั้น โตกับโนเนดูแลเคสนี้ตามล่าทั้งเมืองเลยไปทั้งแก๊งเลยนะ
ได้ครับ
โอเค
ความหาที่กูมีให้อันนี้ให้ไปเลยกูรับประกันนะ สมาปากดีใส่ความปราณีไหนกูไม่ให้ละกันว่ะ ถ้ามึงกล้าลองดีเดี๋ยวมึงโดนตีหักตายฟรีกลายเป็นเจ้าที่อย่ามาฟ้องนี้ทำเป็นเบี้ยวจี้เดี๋ยวมึงโดนตบอัดจนสลบจับเต็มระบบพูดทีชัดว่ากูไม่ดีไม่ใช่แค่หน้าตาถ้ามึงแน่แค่ไหนมึงลองเสนอมาเดี๋ยวมึงรู้จักพาโบเอสโคบานัวเดี๋ยวกูพาขึ้นไม่ต้องร้องหาสิงโตนำโยกเอามึงโชกเลือดจาขอบจัดให้เอาแบบโคตรเดือดตัดลำมองเหนือเอามาเลยเพื่อนใส่ไม่ต้องยั้งพังไว้ให้หมดขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสนุกนะฮะ
แป๊บอ่ะ แป๊บนึงนะ ทิ้ง
มาแบบงงๆแต่มันทรงพลังนะฮะท่อนนี้ท่านสุภาพบุรุษ
ทิ้งอะไรสัก
และสุภาพสตรีถ้าพร้อมแล้วเอา one two three let's go เคียวพี่เคียวพี่สวยช่วยดูด้วยเคียวของพี่สวยไหมเคียวพี่เคียวพี่สวยช่วยดูด้วยเคียวพี่ไม่เหมือนใครเคียวของพี่ดูดีน้องดูสิเหมาะมือไม่ใหญ่ไปเคียวของพี่ใช้ไหลถามใครใครก็ใช้แต่ได้เคียวเคียวพี่เคียวพี่สวยช่วยดูด้วยเคียวของพี่สวยไหมเคียวพี่เคียวพี่สวยช่วยดูด้วยเคียวพี่ไม่เหมือนใครเคียวของพี่ดูดีน้องดูสิเหมาะมือไม่ใหญ่ไปเคียวของพี่ใช้ไหลถามใครใครก็ใช้แต่ได้เคียว
ไม่ต้องลากนะ ตรงนี้เลยเหรอเธอ เออ เธอ
ฮัลโหลปังปังทิ้งเลยทิ้งเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้
หัวร้อนเลยพาขึ้นแล้วกูขอแบกใจถึงไม่ต้องดึงเดี๋ยวกูตึงเองในเวลาที่ต้องปลดโซ่ไอ้พวกโง่แล้วกูขอเตือนโหเทพไม่มีใครเหมือนเคียวสวยในเวลาลุย
เขาไม่ทิ้งใช่ปะเขาไม่อุ้มใช่ปะ
เขาบอกว่าทิ้ง เขาบอกว่าไม่ต้องลากจาคอบ ใครว่างกลับมาเผารถด้วยอุ้มทิ้งพออยู่นะ ทิ้งละลายทรัพยากร
เอออยากลากว่ะ แต่แก๊งว่าไงว่างั้นแหละ
ขึ้นรถขึ้นรถเร็ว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  ใครไม่มีเพื่อนอ่ะใครแบบไม่มีเพื่อนรถเจ้าของรถอ่ะไม่ต้องอุ้มหรอก
เหนือไปเปิด
เดี๋ยวมันเสียตำรวจ
ไม่
รถนะ
ครับ
จะอุ้มไหม
เอาไปก่อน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 
เอ้ยเอาแบบบีบีปล่อยบีปล่อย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 บีปล่อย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 
ปล่อยแล้ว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  ปล่อยปล่อยปล่อยตรงนี้ปล่อยให้หมดตรงนี้ปล่อยให้หมด
ปล่อยปล่อยศพปล่อยศพทุกคนปล่อยศพปล่อยศพปล่อยศพไม่ได้ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ตรงนี้ปล่อยให้หมดตรงนี้ปล่อยให้หมด
ไม่อุ้มเคสหลอกได้นะพี่ขอไม่อุ้มอ่ะพี่ได้เคสอยู่นี่
เมื่อกี้หยิบมาได้ไม่เยอะเพราะตำรวจเยอะ
มันตำรวจเยอะ
อ๋อถ้าได้ห้าตัวห้าหกตัวพอ
ทิ้งเลย
รอรอดูจังหวะที่เหมาะไหม
ไม่ถ้าได้แปดตัวขึ้นนะเอาไปเลยพี่
เราดูก่อนเราดูก่อนลากไปแล้ว
ลองบาร์พี่ ไม่โดนรถไม่โดนรถไม่โดนรถโดนละพี่บังโดนละ
พี่ขอพี่ขอมันจะระเบิดมันจะระเบิดแล้ว
พี่ขอบจะระเบิดแล้ว
รวมโรงพยาบาลก่อนพี่หม่อง
เราไป regroup อะไรให้เรียบร้อย
โรงพยาบาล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 
สวย แล้วขาดใครบ้างวะตอนนี้ไม่เห็นหน้าใครบ้าง
โต
โลพี่ต้องนั่งกับ
A few moments later.
ไม่ต้องอุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม ไม่คุ้มไม่คุ้มอย่าอุ้ม
เอาตามพี่บอสบอกบอกไปเลย เอาแค่ทิ้ง
เสียงหนูแปลกๆ
ไม่สั่งให้ขาดไปเลย
ไม่แปลกครับไม่แปลก
คามันค้างคาค่อยอุ้มทีเดียว อุ้มไปมึงเสียอาวุธฟรีเสียเงินฟรี
ใช่ค่ะ เคยเล่นเคยเล่นกับ
ถ้ามึงคิดว่ามึงไหวมึงไปเลยสามคนใช่ปะ กี่คน
เอางั้นเลยเหรอไม่เอาไม่ไม่เอาหลอกด้วยเหรอ
ไม่มันไม่มีเคสหลอกเลยนะ
เสียงหนูแปลกๆปะ
ไม่แปล
ตอนนี้ฟังตอนนี้ฟังนะคะ
กครับ
บอสบอกว่าให้อุ้มและไปทิ้ง ตามกัน แล้วก็ดูคู่กันรับผิดชอบคู่
ไม่ไปสยามเลยไปสยามเลย มาจากมีรถป่ะผมไม่มีรถ อันนี้รถคนอื่นอ่ะพี่
มีมีแต่ว่าสีมันเหมือนของอันนั้นเลยดิ
ไปตีกันเหรอ
เสียงมันเหมือนนู่นน่ะดิ
ไม่จบอีกเหรอ
มันจะแยกออกไหมอะ อ้าว ไปเบิกมาใส่
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
ที่เดินไม่ได้เลยเมื่อกี้มัน
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเดินไม่ได้เลยไม่รู้เป็นไรอ่ะ
ไหวกันปะ
โหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปชิลครับ
โอเคสู้สู้ขนมปังสู้อันนั้นปีเตอร์ใช่ไหม
เมื่อกี้ได้หก
ใช่ครับสวัสดีครับ
สู้ครับ
อืม เอารถน้องน้องต้องนั่งด้วยอะไรเงี้ย อืมไม่ได้เปลี่ยน
เรียกรวมหน้าสยามให้หมดเลย
ตอนแรก ตอนแรกเราก็ว่าเราจะรอ
น้องไม่อยากรวมตรงเนี้ยอยากรวมตรงข้างหน้าพี่เห็นปะตรงเนี้ยคนมันเยอะ
ไป อันนี้ติด cooldown ไหมครับ
ครับผม
ติด cooldown ไหม
ไม่ไม่มี
ไม่ติดดีไม่ติดดี
ไม่มี cooldown หรอ
ไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติดครับ ไม่ติดครับ เขี่ยลงรถไม่ได้ อีกตัว โอ้ย เอาเฮียละ อันนี้เฮียละ อันนี้คือเฮียละ อันนี้คือเหี้ยละ แล้วจ่างเข้าผิดจังหวะ อันนี้คือเหี้ยละ
ต้องให้เอาจริงใช่ไหมพูดดีไม่ฟังใช่ไหมเห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหมต้องให้ใช้มันใช่ไหมที่จริงไม่อยากจะร้ายไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง